สวัสดีนะคะทุกคน หายจากการไลฟ์ไป1วันนะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เนกำลังจะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงปรับปรุงบ้านเนาะ มันก็เลยแบบ วุ่นวายนิดนึง <laughs> เหมือนกับต้องหลบหลุมภัยอะ เพราะบางทีช่างเขาทำงานมันจะมีเสียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ด้านหลังเป็นป่านะคะ เมื่อกี้มีกระรอกมาตัวหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะคะเนจะชวนทุกคนคุยนะ เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องอาหารรักษาโรคนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย บางท่านก็อาจจะกำลังอยากจะ รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เนาะ นะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาเนี่ยรบกวนช่วยแชร์ไลฟ์นี้ให้เนนิดนึงนะ เป็นเหมือนการที่เราเนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพเนาะ แล้วอย่างมีคำถามพวกนี้เนก็จะเอาคำถามมาบอกทุกคนว่าในการดูแลสุขภาพอะบางทีเราอาจจะยังเขาเรียกว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ ถ้าสมมุติเรามาถูกทางอะสุขภาพเราอะ มันจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ รู้สึกเหมือนแสงเขาจะย้อนแสงไหมเนาะ
เราอาจจะยังเขาเรียกว่า
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้สึกจะย้อนแสงอะ เดี๋ยวเนขออนุญาต นี่หน้าเนน่าจะสว่างขึ้นนะ พอดีเนมาไลฟ์ ที่ทำงานใหม่ของเนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบป่าเขาหน่อยนิด เป็นป่านะ เป็นป่า อ้าว หายไปละ ตอนนี้ระบบของเฟซเขาก็จะแบบเดี้ยงๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีนะคะ
ไม่เป็นไรเนาะ แต่เดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเนี่ยจะมีเสียงช่างเขาจะทำงานอยู่ตรงนู้น บางทีเนี่ยก็ต้องมาเหมือนกับหนีภัยอะค่ะ หาหลุมหลบภัย ก็เลยไม่ค่อยสะดวกในการที่จะทำคลิปหรือทำไลฟ์ เพราะว่าอีกประมาณเดือนนึงเนี่ยกว่าจะเสร็จนะคะ
จะแบบเดี้ยงๆนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็ใช้แสงธรรมชาติไปก่อนนะ วันนี้ประเด็นเอาเนื้อหาเนาะ เนื้อหาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ โลคาร์บ ซึ่ง เราอยู่ในวงการสุขภาพเนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายคำนี้นะ แต่บางท่านก็เข้าใจแล้วเนาะ คำว่าโลคาร์บเนี่ยคือการกินพลังงานที่ต่ำนะคะทุกคน พลังงานต่ำ แล้วมันดียังไงกับสุขภาพ กินเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้เราหายโรค ซึ่งบาง เขาเรียกว่าบางกลุ่มเนี่ยเขากินเพื่อลดน้ำหนักนะ แต่จริงๆแล้วมันมีเป้าหมายเดียวกัน เพราะว่า อ้วนเนี่ยมันก็เป็นโรคนะคะทุกคน มันเป็นโรคระบบเผาผลาญทำงานผิดปกตินะ ถ้าคนเราระบบเผาผลาญดีเนี่ยมันจะไม่อ้วนนะคะ แล้วก็จะไม่ผอมเกินด้วยเนาะ เช่นเดียวกันถ้าระบบเผาผลาญดีก็จะไม่เป็นมะเร็ง ไม่เป็นโรคหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ เพราะฉะนั้นหลักของอาหารพลังงานต่ำเนี่ยมันจึงถูกนำมาใช้ ในการเขาเรียกว่าดูแลสุขภาพเขาเรียกว่า โภชนาการบำบัดเพื่อรักษาโรคซึ่งมันมีงานวิจัยของต่างประเทศเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็จะมีโค้ชต่างๆหมอต่างๆท่านก็ออกมาให้ความรู้นะแต่ทีนี้เวลาที่เราเนี่ย เอาความรู้นั้นมาเนี่ยนะคะเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบด้วยนะซึ่งการตรวจสอบก็คือเราตรวจสอบด้วยตัวเราเองนี่แหละ ดีที่สุด ก็คือเราต้องพิสูจน์นะพิสูจน์ทีนี้ เรื่องของโลคาร์บความหมายของ low carb คืออะไรทุกคน low carb คือ พลังงานที่ต่ำ กินพลังงานต่ำคำว่าต่ำคำว่า carb ก็คือพลังงานในฝั่งคาร์โบไฮเดรตเนาะคาร์โบไฮเดรตมันก็จะมีพวกทั้งหลายที่เป็นเกี่ยวกับพืชข้าวแป้งน้ำตาล อะไรที่พืชมันให้เราได้ก็คือน้ำตาลให้พืชให้ได้นะ แล้วก็ ที่พืชให้ได้อีกโปรตีนพืชก็ให้ได้แต่คำว่า low carb เนี่ยคือลด carb ลงอะค่ะแต่ปัญหาของ carb อะทุกคนปัญหาของ carb เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะปัญหาของ carb เนี่ยเราต้องทราบก่อนว่าปัญหาของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยคืออะไรปัญหาของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันคือน้ำตาลกับแป้งเนาะทีเนี้ย เวลาเรื่องแป้งกับเรื่องน้ำตาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เถียงกันมากเลยค่ะเพราะบางคนก็จะบอกว่าสามารถจะกินน้ำ ผลไม้ได้สามารถที่จะกินแป้งได้สามารถที่จะจัดการกับมันได้ อันนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่มัน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่เนบอกเนาะคนที่บอกว่ากินหัวมันหัวเผือกมันหวานกินผลไม้กินได้กินทุเรียนกินได้เขาก็ไม่ผิดนะแต่วันนี้ ถ้าสมมุติเป้าหมายของเราเนี่ยคือการหยุดเส้นทางของโรคเนาะ เราต้องการที่จะไม่เป็นกลุ่ม NCD ไม่เป็นหัวใจไม่เป็นหลอดเลือด ไม่เป็นโรคเบาหวานไม่เป็นมะเร็ง วิธีการที่เรา จะจัดการกับตัวเราเองนะคะเราก็จำเป็นจะต้องเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดนะคะทุกคนซึ่งมีหลายๆคนเนี่ย FC เนี่ยบางคนเนี่ยหายหน้าหายตาไป กลับมาอีกทีนึงเกิดปัญหาสุขภาพอย่างเช่นตับ เขาเรียกว่าไขมันพอกตับตับแข็งอะไรแบบนี้เนาะซึ่งพอถามเรื่องของอาหารการกินเนี่ยพบว่าเวลาเรากินน้ำผักปั่นและเวลาที่บางคนไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะก็จะหนักไปในทาง ผลไม้หนักไปในทางพวกข้าวแป้งน้ำตาลพวกนี้นะคะทีเนี้ย เรามาทำความเข้าใจนะว่าวันนี้เราอยากที่จะ มีโภชนาการบำบัดเพื่อจะหยุดเส้นทางของโรคเราก็ต้องรู้ โภชนาการบำบัดนั้นก่อนว่ามันรักษาโรคได้เนี่ยมันจะต้องมีคุณสมบัติก็คือคุณสมบัติของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือการตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตนั้นด้วยค่ะซึ่งบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขากินทุเรียนกินผลไม้ไม่เป็นไรถูกต้องเขาไม่เป็นไรเพราะการตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตของเขาเนี่ยมันเป็นการตอบสนองอย่างสมดุลเนาะคำว่าอย่างสมดุลก็คือว่ามันจะไม่สะสมพลังงานเอาไว้เพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้มีล้นเกินนะเนาะซึ่งสภาวะของพิษล้นเนี่ยนะคะ มันก็คือการที่เราอ้วนหรือว่าอ้วนลงพุงเนาะหรือเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพพูดถึงเรื่อง visceral fat หรือว่าไขมันในช่องท้องไขมันในช่องท้องเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของทั้งในเรื่องของไขมันพอกตับรวมถึงไขมันไปแทรกตามอวัยวะต่างๆซึ่ง เนะเคยพูด ไปหลายๆคลิปเนาะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะอนุญาตให้มีไขมัน ที่ช่องอวัยวะเล็กน้อยนะคะเพื่อเอาไว้เหตุฉุกเฉินแต่ถ้ามันมากเกินไปมันจะไปแทรก ตามอวัยวะเนาะไม่ว่าจะเป็นตับหัวใจ ลำไส้อะไรพวกนี้มันก็จะเกิดปัญหาทีนี้เกี่ยวกับเรื่องไขมันพวกนี้ค่ะ อาหารเนี่ยมันคือตัวที่จะทำให้ไขมันไปพอกได้นะถ้าเรากินอาหารไม่ถูกต้องการกินอาหารไม่ถูกต้องคือเรากินฝั่งที่มันเป็นการ เขาเรียกว่าพลังงานที่มันเก็บแล้วเราไม่ได้ใช้ซึ่ง มันที่เนบอกว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะมันละเอียดอ่อนก็คือว่าถ้าสมมติว่านี้เรากิน แล้วร่างกายจัดการได้แล้วมีการนำไปใช้มันก็จะไม่เกิดปัญหาเพราะถ้าวันนี้เรามาบอกว่าอุ้ยอาหารที่มันเป็น ฝั่งพืชเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบนี้บางคนเขาไม่เกิดปัญหาแต่การที่คนเขาไม่เกิดปัญหาเนี่ยเพราะบริบทหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนมันไม่เหมือนกันไงคะวันนี้ถ้าสมมติว่าเรากินหนึ่งในปริมาณที่ไม่มากเกินไปนะกับอันที่สองกินแล้วร่างกายตอบสนองมีการนำไปใช้ได้ปกติ ไม่มีการสะสมแล้วจนแบบว่ามันมากแล้วมันล้นเงี้ย มันก็กินได้ตามปกติมันก็ไม่มีปัญหาแต่ คนที่มีปัญหาเนี่ยมันคือคนที่การตอบสนองเนี่ยมันตอบสนองไม่สมดุลแล้วเนาะโดยเฉพาะตอนนี้ใครที่มีภาวะเป็นโรคตับแข็งเป็นโรคไขมันพอกตับคนที่เป็นภาวะดื้ออินซูลินเป็นเบาหวานเป็นหัวใจหลอดเลือดพวกนี้ มีผลมาจากการที่เรากินพลังงานแล้วมันร่างกายมันเขาเรียกว่าจัดการได้ไม่หมดก็จะเก็บสะสมเอาไว้นะคะ ซึ่งวิธีการที่เราจะจัดการกับตรงนี้ได้เนาะเราก็จำเป็นจะต้องเขาเรียกว่า วิธีการนะคะการกินเนี่ยทุกคนจะมีการ กินแบบที่ดีที่สุด การกินแบบที่ดีที่สุดเรารู้อยู่แล้วกินแบบที่ดีที่สุดคือ1ไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลถ้าจะเป็นอาหารฝั่งพืชก็เป็นพวกผักใบนะพวกผักใบ ถ้าจะเป็นพืชตระกูลหัว สมมติเรากินตระกูลหัว การจะกินพืชตระกูลหัวได้นั้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะกินได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่มันต้องดูทรงตัวเองด้วยเนาะว่าวันนี้เรามีภาวะดื้ออินซูลินหรือเปล่า มีเบาหวานหรือเปล่า แล้วถ้าเราจะกินพืชตระกูลหัว เราก็ต้องกินให้พอดีเนาะ ไม่กินให้จนมันมากเกินไปอะค่ะ เพราะว่าถ้าตามหลักของร่างกายเนี่ย ร่างกายมันจะมีโควต้าอยู่นะคะ วันนี้ถ้าใครที่เป็นโรคแล้วเนี่ย หมายถึงว่าเป็นกลุ่ม NCD แล้วเป็นโรคเรื้อรังแล้วเนาะ แปลว่าหมดโควต้าแล้วอะค่ะ หมดโควต้าในการที่จะเขาเรียกว่าจะกินเกินเนาะ ต้องกิน ในพอดีอะ คือโดยพอดีเนี่ย โดยเฉลี่ยสมมติว่าเป็นคนที่เราไม่ได้ทำงานเนาะ ไม่ได้ไปวิ่ง ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ไปทำงานหนัก กินเสร็จก็นั่ง แล้วก็ทำงานแบบน้อยๆอย่างเงี้ย 1 กรัม 1 กรัมของคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก็ถือว่าพอแล้วนะทุกคน ถ้าไม่ได้เป็นคนที่แบบทำงานหนักหน่วงอะไรอะเนาะ มันไม่ได้ใช้เยอะ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะกินคาร์โบไฮเดรต 1 กรัมมันเท่ากับเท่าไหร่ก็ประมาณข้าวน้อยๆอะค่ะ ข้าวเนี่ยประมาณ 1 ทัพพีนะ ซึ่งเราอาจจะไม่กินข้าวก็ได้ บางคนก็ไม่กินข้าวก็ได้ หรือว่ากินพวกผักใบก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ในพูดในบริบทของคนที่เป็นกลุ่ม NCD นะ เป็นโรคแล้วเนาะ แต่ถ้าในคนปกติจะกินก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของคนปกติ แต่วิธีการที่พอเราการกินนะคะ 1 ต้องเขาเรียกว่าปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะ 1 ปริมาณที่เหมาะสม อย่างข้าวเนี่ยหรือแป้งเนี่ยไม่ควรจะ100ไม่ควรจะเกิน100กรัมนะ100กรัม ใน1วันด้วยนะทุกคน ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีอ่ะจะกินยังไงไม่เกิน100กรัมเนาะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีมันจะไม่มีเขาเรียกว่าพลังงานที่แบบเป็น100กรัมอย่างเช่นอะไรล่ะ อย่างเช่นผักใบ เขาก็นิยมกินผักใบนะ ผักเป็นพวกผักใบอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบต้มนึ่ง หรือว่ากินผักสด กินผักสลัด แล้วเวลากินเนี่ยนะคะทุกคน การกินเมื่อสักครู่นี้กินที่ดีที่สุดคือกินประเภทพลังงานต่ำย่อยง่าย เป็นผักใบ ไม่กระตุ้นอินซูลินนะ สิ่งที่ไม่กระตุ้นอินซูลินก็คือผักใบ ส่วนสิ่งที่กระตุ้นอินซูลินแล้ว ไม่ได้มีปัญหากับร่างกาย แต่คำว่าไม่มีปัญหากับร่างกาย แต่ในคนที่เป็นเบาหวานแล้ว หรือในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินแล้ว เวลาจะกินก็ต้องกินแบบมีสติอะค่ะ ต้องกินแบบเข้าใจนะ มันไม่ใช่แบบกินแบบโอ้โหแบบกินแบบจัดหนัก กินแบบเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ เนี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยเรื่องของอาหารเรื่องของตัวเองเนาะ อีกอันนึงเวลาที่เรากินนะเวลาที่เรากินพวกนี้คาร์โบไฮเดรตพวกนี้ไปแล้วเนาะอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้สุขภาพของมนุษย์เราดีค่ะ โปรตีนเนี่ยสำคัญมากวันนี้เรากินอาหาร โลคาร์บมีหลายๆคนนะคะที่ติดตามเนะมาเนาะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนที่กิน low carb นะ low carb คือพลังงานที่ต่ำพลังงานต่ำเนี่ยมันมาจากผักจากพืชแล้วก็เราก็ไม่ได้กินพวกไขมันสูงไม่ได้กินโปรตีนเนาะแต่พอเรากินแบบนี้ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง สุขภาพไตมันก็ดีนะ <laughs> ทุกคนถ้าเรากินอาหารจากธรรมชาติเนาะแต่ระยะยาวๆยาวๆไปอะค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยพออายุเยอะขึ้นเนาะอายุที่เยอะขึ้นเนี่ยร่างกายจำเป็นจะต้องใช้โปรตีนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย แรกๆมันจะไม่เป็นอะไรค่ะแต่ถ้าระยะยาวไปเนี่ยพอร่างกายมันเริ่มขาดพอเริ่มขาดโปรตีนที่จะไปซ่อมแซมตัวเองเนาะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้เพราะฉะนั้นวันนี้ อาหารการกินเนี่ยนะคะจะเป็นอาหารที่ ทำให้เราสุขภาพดีเนี่ย เราก็ต้องกินให้ถูกสัดส่วนด้วยเนาะ โลคาร์บแล้วโปรตีนก็ต้องให้พอดีกับร่างกายของเราด้วยซึ่งคำว่าพอดีในที่นี้มันก็ดูบริบทเนาะถ้าวันนี้เราเป็นคนป่วยมันก็ต้องใช้เยอะเป็นคนที่ร่างกายต้องเอาไปซ่อมเราก็ต้องใช้เยอะหรือเป็นนักกีฬาก็ต้องใช้เยอะเป็นเด็กก็ต้องใช้เยอะแต่ถ้าเรากินน้อยเวลากินโปรตีนน้อยอายุที่เพิ่มมากขึ้นมันจะทำให้เกิดภาวะปัญหาคนที่เป็นวัยทองเนาะกระดูกบางกระดูกพรุนแล้วเวลากระดูกมนุษย์เราพรุนเนี่ยเขาไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะเขาก็จะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปถึงเวลามันเกิดปัญหามันก็เกิดปัญหาเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องโภชนาการบำบัดเนี่ยสำคัญแต่ก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ คาร์บดีโปรตีนดีแล้วไขมันก็ต้องดีด้วยเนาะซึ่งมันจะมีหลายๆคนมักจะมาถามเนเกี่ยวกับเรื่องดูแลสุขภาพต้องกินตัวไหนต้องกินยังไง การจะกินตัวไหนกินยังไงเราต้องกินอาหารหลักให้ได้มีคุณภาพก่อนวันนี้ถ้าเรายังไม่เข้าใจอาหารหลักที่เรากินนะคะพอเราไม่เข้าใจปุ๊บการกินสารสกัดหรืออาหารเสริมเนี่ย คำว่าเสริมสารอาหารเสริมคือตัวช่วยเราเนาะแต่ตัวช่วยนั้นเนี่ยต้องมีตัวหลักที่ถูกต้องก่อนค่ะพอตัวหลักของเราถูกต้องตัวที่กินเสริมเข้ามา ยกตัวอย่าง บางท่านหรือหลายๆท่านเนี่ยที่กินเสริมเข้ามาคือการ activate ยีนการใช้เบต้ากลูแคนการใช้ฮอทอนโคเอนไซม์คิวเทนกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ดูแลระดับยีนระดับเซลล์นะคะแต่เขาดูแลในระดับยีนระดับเซลล์แต่เราพอเขา activate แล้วเนี่ยเขาจะต้องได้รับอาหารที่ดีๆด้วยค่ะถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจนะเรากินอาหารที่เป็นแปรรูปอาหารทั่วไปแล้วเรามา activate ยีนเรามาใช้เสริมอาหารแต่เราไม่ดูแลอาหารการกินนะ เวลา activate แล้ววัตถุดิบที่จะเอาไปซ่อมแซมกระดูกผิวผมเล็บตับไตไส้ปอดอะไรพวกนี้ ก็จะได้วัตถุดิบที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้สอดคล้องสอดรับกันด้วยนะคะการ activate ยีนมันก็จะมีคุณภาพเนาะซึ่งเวลาร่างกายมีคุณภาพอะสิ่งที่สะท้อนคุณภาพอันดับแรกก็คือภายนอกนะทุกคนก็แข็งแรงขึ้นเนาะ แข็งแรงขึ้นการหายใจการเดินการเหินการนอนการขับถ่ายมันก็ดีขึ้นสิ่งที่อยู่ภายในซึ่งสิ่งที่อยู่ภายในบางครั้งเราอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้บางคนอาจจะรู้คำว่าอาจจะไม่รู้ก็คือว่าไม่รู้ตัวว่ามันดีหรือไม่ดีบางคนก็เข้าใจว่ามันดีอะไรเงี้ยนะแต่บางทีไม่ดีเราสามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ได้วันนี้ก่อนที่ใครจะทานสารสกัดหรือสารเสริมอาหารนะคะเนี่ยอยากแนะนำเนาะ ไปตรวจสุขภาพดูก่อนเพื่อเราจะได้รู้ว่าเอ้ยตอนนี้ ค่าไขมันของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตัวน้ำตาลสะสมของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ uric acid เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตะกอนนะคะเป็นเหมือนตะกอนที่จะก่อให้เกิดนิ่วทำให้เป็นไตทำให้เป็นเกาต์นะดูว่าเป็นยังไงบ้าง พอเราไปตรวจสอบพวกนี้แล้วอะแล้วเรามาดูอาหารแล้วเรามา ปรับอาหารแล้วเรามากินสารสกัดอันนี้เราจะรู้ว่าอ๋อพอเรากินอาหารที่เป็นโภชนาการบำบัด ที่มันถูกต้องตามหลักการนะแล้วเรากินสารสกัดมันจะเห็นผลลัพธ์อะค่ะมัน ก็จะมีตัวเลขที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่จะบอกได้ว่า ค่าต่างๆมันก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นซึ่งถ้าทุกคนเปรียบเทียบการไม่กินกับการกินนะ ซึ่งเขามีงานวิจัยจริงๆแล้วเขามีงานวิจัย3เดือนการทานสารสกัดร่วมกับการปรับโภชนาการบำบัดที่เหมาะสมนะคะมันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยโดยปกติเม็ดเลือดแดงของเราควรจะเป็นรูปร่างที่สวยงามเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารขยะกินอาหารที่ไม่ดีรูปร่างเขาก็จะไม่สวยงามค่ะแต่ถ้าเรากินอาหารที่ดีแล้วด้วยใช้สารสกัดซึ่งสารสกัดเนี่ยโดยเฉพาะสารสกัดที่เนบอกว่ามันเป็นระดับยีนเนื่องจากคำว่าระดับยีนเนี่ยเขาทำงาน1ต่อ1ล้านโมเลกุล คำว่าโมเลกุลเนี่ยก็คือเล็กมากเนาะ เขาไปทำให้เกิดเขาเรียกว่าสารอาหารที่มันเล็กเล็กมากจนกระทั่งมันเข้าไปในเซลล์เนาะมันสื่อสารในระดับของยีนเพราะว่าโมเลกุลมันเล็กมากอย่างบางทีอ่ะ เดี๋ยวนี้จะพูดเรื่องของสารอาหารหรือว่าเสริมอาหารนิดนึงนะว่าทำไมมันถึงดีนะถ้าถามว่าจำเป็นไหมในบางคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นแต่นี้จะบอกว่าทำไมมันถึงดีคำว่าดีก็คือแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากินอาหารนะเวลาที่เราเคี้ยวอะสมมุติว่าเราเคี้ยวอาหารไปเนี่ยเรากินถั่ว ใช่ไหมหรือกินบรอกโคลีอะสมมติกินบรอกโคลีกินกะหล่ำปีนะ ในพวกเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าพฤกษเคมีอยู่ในนี้ค่ะ แต่พฤกษเคมีพวกเนี้ย เวลาที่แต่ละคนเคี้ยวอ่ะการเคี้ยวของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนเคี้ยวแล้วไม่แหลกบางคนเอนไซม์ในน้ำลายเนี่ยไม่สามารถจะมาย่อยสารอาหารที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็นในโปรตีนหรือว่าในผักก็ตาม พอมันย่อยไม่ได้ดีอ่ะการดูดซึมมันก็ไม่ได้ดีนะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงเวลาบางคนเนี่ย ดูเหมือนจะกินอาหารดีอ่ะแต่ยังป่วยเป็นโรคอย่างเงี้ยเพราะว่าระบบการดูดซึมมันไม่ดีนะคะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เรากินสารอาหารกินอาหารที่โอเคเหมาะสมแต่พอเราใช้สารสกัดหรือว่าสารเสริมอาหารเข้าไปช่วยตัวที่เนทบอกไปนะ Activate D เนี่ย เขาไปทำให้เกิดโมเลกุลที่เล็กเนาะอย่างยกตัวอย่างการกินบรอกโคลีการกินกะหล่ำอย่างเงี้ยมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ไปช่วยต้านมะเร็งต้านการอักเสบเรารู้กันดีอยู่แล้วเนาะ แต่ปัญหาคือว่าร่างกายเราดูดซึมไม่ดีอะพอดูดซึมไม่ดีการใช้สารสกัดที่ร่างกายไม่ต้องดูดซึมเพราะว่ามันโมเลกุลมัน1ต่อ1ล้านโมเลกุลคำว่า1ต่อ1ล้านให้ทุกคนนึกถึงว่ามันเล็กมากนะคะมันก็เลยเข้าเซลล์ได้และมันก็ดูดซึมในระดับของเซลล์ส่งสารไปถึงยีนอะไรแบบนี้ อันนี้คือความแตกต่างของการที่เราใช้โภชนาการบำบัดที่เหมาะสมถูกต้องตามหลักการแล้วก็ใช้ตัวสารสกัดช่วยนะเขาเรียกว่าทำร่วมกันมันจะเห็นผลสุขภาพที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็มาคุยกับทุกท่านแบบสั้นๆนะคะแอบหลบ ความเสียงดังมาอ่ะจบแล้ว เดี๋ยวใครมาทีหลังก็ลองมาฟังดูก็ได้ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรก็มาถามกันได้นะคะทุกคนอันเนี้ยแสงมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายังปรับตัวยังไม่ค่อยได้นะคะโอเคไปก่อนนะคะทุกคน